ด่วน 42,000 บาทขายจริงรับซื้อแบงค์100 บาทรัชกาลที่ 9 ด้านหลังรัชกาลที่ 10 แบบนี้จ่ายสดชุดใหญ่ทันที 42,000 บาท ใครมีแบงค์ร้อยรุ่นนี้หยิบขึ้นมาดูด่วนห้ามใช้นะครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตร100 บาทครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตร100 บาทด้านหลังรูปรัชกาลที่10หลายๆท่านพี่น้องของเราเคยเห็นธนบัตรแบบนี้อยู่ครับแต่หลายๆท่านไม่รู้ว่าแบงค์ร้อยแบบนี้มันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินหมื่นได้นะครับแบงค์ร้อยบาทแบบนี้สามารถเปลี่ยนเป็นเงินแสนได้ใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ครับมีแบงค์ร้อยแบบนี้พลิกหลังมาเจอนะครับอย่านำไปใช้ย้ำนะครับอย่านำแบงค์ร้อยบาทแบบนี้ไปใช้เพราะคุณจะใช้ได้แค่ในราคา100 บาทแต่ถ้าเกิดคุณดูตามแบบที่ผมบอกครับแบงค์100 บาทคุณอาจจะขายได้ใบหนึ่ง 3,000 5,000 10,000 20,000เลยนะครับสำหรับท่านที่ดูอยู่ณขณะนี้ครับมีแบงค์ร้อยบาทแบบนี้รายงานตัวกับผมหน่อยได้ไหมใครมีกดเลขหนึ่งแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ นะครับสวัสดีพี่มิตรครับสวัสดีพี่สุวรรณเอสเคครับสวัสดีพี่ยุ่งครับสวัสดีพี่ไก่ชนครับสวัสดีพี่อัมพรสวัสดีพี่กิติพงศ์ครับก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกับธนบัตร100 บาทรุ่นนี้ก่อนนี่คือธนบัตร100 บาทรัชกาลที่10ที่ด้านหลังนะครับวาระนี้เลย นะครับวาระนี้เลยเฉลิมพระชนมพรรษาครบ5รอบธนบัตรใบนี้ครับเพิ่งออกใช้ ฟังนะครับธนบัตรใบนี้เพิ่งออกใช้ในสมัยรัชกาลที่9แต่มันมีบางใบครับที่มันมีราคาเล่นหาและสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ย้ำนะครับมีราคาสามารถเล่นหาและสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นเงินได้เหมือนกับเช่นอะไรครับนี่พี่ดูนี่ เหมือนกับเช่นเหรียญบาทที่เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์เหรียญนี้ วันนี้ครับผมเนี่ย นำเหรียญบาทเรือหงส์ที่มันมีราคา เล่นหามันมีราคารับซื้อมาให้ทุกคนได้ดูกัน นี่ อย่างเช่นเหรียญบาทเรือหงส์เหรียญนี้ครับเดี๋ยววันนี้รอดูเลยนะเหรียญบาทเรือหงส์อันละ 5,000 ถึงอันละหมื่นใครที่ดูอยู่แล้วมีเหรียญบาทเรือหงส์วันนี้คุณหยิบขึ้นมาดูนะครับ แล้วคุณสามารถขายผมได้ ใครไม่ซื้อแบงค์ซื้อนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่านส่งรูปประเมินราคาฟรีไม่ต้องทำบัตรรับรองไม่ต้องทำบัตรรับประกันไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นขอบพระคุณครับอ่ะเรามาดูแบงค์ร้อยกันนี่คือแบงค์100 บาทครับทุกท่านดูนะเมื่อทุกคนหยิบแบงค์100 บาทใบนี้ขึ้นมาครับจุดสังเกตความแพง ที่คุณต้องดูเลยคือดูตรงนี้ครับ ดูนะอ้าวพี่จ๋าใครมีกดเลขหนึ่งให้ผมหน่อยได้ไหมสวัสดีพี่ไพยนต์ครับสวัสดีพี่สุวรรณเอเคสวัสดีพี่มิตรสวัสดีพี่กิตติพงศ์ครับสวัสดีพี่หัตดีนะครับสวัสดีพี่ร้านดอกไม้สดบ่อวิน FC จากบ่อวินชลบุรีครับเมื่อทุกคนหยิบธนบัตร100 บาทขึ้นมาดูและจุดสังเกตความแพงครับ ใครเคยเห็นแบงค์100 บาทแบบนี้พิมพ์เคยเห็นแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย มีใครเคยเห็นบ้างครับ มีใครเคยเห็นพิมพ์เคยเห็นแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยสวัสดีพี่คอนทองฟาร์มครับดูนะครับเมื่อทุกคนหยิบขึ้นมาครับผมเชื่อเหลือเกินครับหลายๆท่านพี่น้องของเราเคยใช้ธนบัตรใบนี้ครับอ่ะพี่ดูนะ ออกใช้เมื่อวันที่28กรกฎาคมปีพ.ศ.อะไรครับ ใครตอบถูกผมมีของแจก ใครตอบถูกผมมีของแจกออกใช้เมื่อวันที่เท่าไหร่เมื่อวันที่28กรกฎาคมปีอะไรครับใครตอบถูกเอาอย่างนี้ ผมมีแก้วแจกแล้วกันนะผมมีแก้วฉลอง4 ล้านซับแจกใครอยากได้พิมพ์มาแล้วกันครับขอบพระคุณครับดูนะครับเมื่อทุกคนหยิบขึ้นมาฮะจุดสังเกตความแพงครับมีอยู่แค่นี้จุดเดียว นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับมีแต่คนเคยเห็นครับแต่ทุกคนไม่เคยดูใช่ไหมล่ะปีพศอะไรเอ่ยเดี๋ยวส่องให้ดูนะครับเมื่อทุกคนหยิบขึ้นมานะครับแล้วทุกคนดูครับ แบงค์ร้อยใบนี้ อ่ะดูฮะขอไลค์รัวๆด้วยนะครับ เห็นไหม ปีอะไรครับสวัสดีพี่สิริภพหนุ่มครับเมื่อทุกคนหยิบขึ้นมาครับแบงค์ร้อยใบนี้ฮะจุดสังเกตความแพงพี่เห็นไหม ปีพศในการผลิตคือปี55คุณเห็นไหมครับ 2555 เมื่อทุกคนหยิบธนบัตรรุ่นนี้ขึ้นมาแล้วคุณลองสังเกต ใครมีอย่านำไปใช้ ย้ำนะครับใครมีแบงค์ร้อยรุ่นนี้ห้ามนำไปใช้ด้านหน้าของธนบัตร เป็นแบบนี้ครับมาดูฮะ สวัสดีทุกคนนะครับเมื่อใครมีแบบนี้ก็อยากจะขายติดต่อมาอ่ะพี่ครับอันเนี้ยขอฝากหน่อยนะครับเมื่อวานนะครับได้เช่าพระชุดนี้มาจาก FC ท่านหนึ่งครับ เป็นพระเหรียญเป็นพระเนื้อผงครับ FC จ๋า FC ท่านใดที่ดูเราอยู่แล้วที่บ้านคุณมีพระเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระเนื้อผงหรือว่าพระเลี่ยมทององค์เล็กองค์น้อยฟังนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณยินดีรับซื้อของคุณหมดนะครับใครมีพระเครื่องอยู่ที่บ้านอยากจะปล่อยอยากจะแบ่งปันสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอนะครับส่งรูปของท่านมาประเมินราคาของบางชิ้นมีราคามากกว่าที่ทุกคนคิดแน่นอนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐหรือว่าเสื้อเกราะเมืองเพชรนะครับหลายท่านหลายรุ่นนะครับมีแต่ไม่รู้จะขายใครติดต่อผมมาครับนี่อันนี้จะเป็นลายเหรียญหลวงปู่ทวดกับรูปหล่อหลวงปู่ทวดครับเนี่ยคุณมีพระแบบนี้เอามาขายได้แล้วบอกก่อนนะแบงค์รับเช่าทุกสภาพนะครับเนี่ยสึกๆแบบนี้นะครับหลายที่ไม่รับนะแต่บอกก่อนเลยนะครับผมรับเช่าพระเครื่องทุกสภาพใครที่ดูอยู่นะครับแล้วที่บ้านคุณมีพระเครื่องไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระเนื้อผงนะครับเนี่ยแบบนี้คุณมีคุณติดต่อเรามาได้และมารับเงินสดนี่อันนี้เหรียญหลวงพ่อสุดเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเหรียญพระไพลีพินาศเหรียญหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังครับอันนี้พี่ดูดิเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จหลวงพ่อแดงเหรียญท้าวเวสสุวรรณครับพี่ดูดิบ้านใดที่มีพระเครื่องแบบนี้นะครับแล้วคุณอยากจะขายคุณสามารถเดินทางมาได้เลยนะร้านเข็มเพชร วัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านแผนที่ตามหน้าจอครับขอบพระคุณครับอ่ะเรามาดูครับนี่คือธนบัตร100 บาท รัชกาลที่10เป็นธนบัตรที่ ใครหลายๆคนมีอยู่ครับ นะครับสวัสดีพี่ปริญญาศักดิ์ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่เจือสวัสดีทุกท่านนะครับเมื่อทุกคนหยิบธนบัตร100 บาทรุ่นนี้ขึ้นมาครับ จุดสังเกตเรามาดูไปพร้อมๆกันทีละจุดเลยครับ พี่สวัสดีพี่เทนเทนครับใครมีแบงค์100 บาทแบบนี้ คุณอาจจะโชคดีและรับเงินกลับบ้าน 42,000 บาท นะครับรับเงินกลับบ้าน 42,000 บาทใครที่มีแบงค์100 บาทแบบนี้ครับหยิบขึ้นมาดูฮะพี่จ๋า แล้วก็อย่าลืมนะครับ FC ท่านใดนะครับอยากจะได้แก้วฉลอง4ล้านซับนี่โลโก้เดียวกับเสื้อเลยนะครับมีไว้แจกนะครับ FC อยู่จังหวัดไหนบ้างใครอยู่จังหวัดไหนพิมพ์บอกหน่อยเหนือใต้อีสานออกตกไม่ว่าทาง Facebook หรือทาง YouTube เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะครับไปเก็บข้อมูลนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับอยู่จังหวัดไหนพิมพ์บอกหน่อยมีแก้วแจกดูนี่ฮะ100 บาทเมื่อทุกท่านหยิบขึ้นมาดูครับจุดสังเกตความแพงที่ให้คุณดูฮะ สวัสดีพี่สมศักดิ์ครับ เหมือนกันไหมครับ นี่ผมขอตอบคนนี้หน่อยได้ไหม ใช้ชื่อจริงหรือเปล่าเนี่ย <coughs> แอดมินดูให้หน่อยนี่ใช้ชื่อจริงด้วยเขาบอกว่าหลอกลวงทั่วประเทศคุณอะไรเนี่ยณรงค์ทัศน์สมศักดิ์ มากล่าวหาว่าหลอกลวงทั่วประเทศเอาตรงๆนะครับ เอาสมองของคุณน่ะมาคิดวิเคราะห์เถอะครับบ้านหลังนี้มีคนดูอยู่1.9 ล้านแล้วก็ขึ้นป้ายอยู่เป็นประจำ Facebook ตัวจริงคนติดตามเท่าไหร่ครับพิมพ์บอกผมหน่อย คุณณรงค์ศักดิ์สมศักดิ์ระมัดระวังการโดนฟ้องนะครับ อย่าพิมพ์เอามันนะอย่าไปใส่ร้ายคนอื่นคุณโดนฟ้องแล้วคุณจะไม่มีปัญญาจ่ายคุณเชื่อผม นะครับชีวิตชื่อเสียงคนอื่นเขามีค่าเขาไม่ได้ไม่มีค่าแบบคุณเปิดใจครับคุณณรงค์ศักดิ์ครับอย่าไป จะบอกว่าไงอ่ะอย่าไปพูดแบบนี้กับคนอื่นแล้วกันนะครับขอบพระคุณครับไปฮะดูฮะ ขี้เกียจคุยครับสวัสดีทุกท่านนะครับแอดมินดูให้หน่อยนะใครที่ ปั่นประสาทใครที่จะบอกว่าไงอ่ะใครที่มัน ป่วนอ่ะบล็อกทิ้งไปหน่อยนะครับขอบพระคุณครับดูนะครับเพจจริงคนติดตาม 1.9 ล้านขอบพระคุณครับนี่คือธนบัตร100 บาทที่ผมบอกว่า ใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้ผมยินดีรับซื้อครับ ทุกคนดูฮะ ธนบัตรใบนี้มันมีความเป็นพิเศษอย่างไรครับ คุณดูฮะ มันแตกต่างยังไงพิมพ์บอกหน่อย มันแตกต่างอย่างไรครับ นี่ 1.9 ล้านคนขอบพระคุณครับสวัสดี FC ทุกพื้นที่นะจ๊ะ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้จะรีบไปนะครับใครที่ดูอยู่ก็มีของเก่าอยากจะขายก็ติดต่อผมมานะครับมีเหรียญต่างประเทศมีเหรียญจีนเหรียญหัวโตเนี่ยอยากจะขายมารับเงินกลับบ้านทันทีครับขอบพระคุณครับมาเห็นหรือยัง มีคนเห็นความแตกต่างของธนบัตร100 บาทใบนี้ไหมจ๊ะ ดูนะครับขอบพระคุณไลค์รัวๆสวัสดีพี่สถาพรงามเจริญครับใครดูอยู่ขอไลค์รัวๆคนละ10ที ใครอยากได้แก้วแชร์ไปยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะใบให้ยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะครับเห็นความแตกต่างหรือยังครับ เฟซปลอมเยอะเฟซแบงค์แท้อันไหนบ้างฟังนะครับก็ขึ้นบอกอยู่ประจำว่าเฟซจริงคนติดตาม 1.9 ล้าน นะครับไม่มีการเรียกเก็บเงินนะครับประเมินราคาฟรีทุกชิ้น นะครับขอบพระคุณครับดูฮะ ความแตกต่างระหว่างธนบัตร100บาทรัชกาลที่9ด้านหลังรูปรัชกาลที่10ครับคุณเห็นไหมครับธนบัตรที่มัน มีราคาเล่นหา มันจะมีตัวเลขปรากฏอยู่ที่ด้านหลังใครเห็นตัวเลขบ้าง พิมพ์บอกผมหน่อยครับเลขอะไรฮะ ดูแค่จุดนี้จุดเดียวมีตัวเลขมุมด้านล่างขวาดูแค่นี้แค่ด้านหลังนะคุณก็ขายได้แล้ว พูดจริงนี่แค่ดูด้านหลังนะคุณก็ขายได้แล้วแล้วรับเงินกลับบ้านครับ เลขอะไรเอ่ยพี่แม่นกแชร์แล้วขอบพระคุณครับ นะครับใครที่เป็น FC ผมขอคนละ1แชร์ นะครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยแค่นั้นเองนะจ๊ะ เห็นหรือยังครับดูฮะขอบพระคุณครับเมื่อเราหยิบธนบัตรรุ่นนี้ขึ้นมาครับเราดูด้านหลังไปแล้วแล้วเรามาดูด้านหน้ากันครับ ด้านหน้า ของธนบัตร รุ่นนี้ครับพี่สมศักดิ์แชร์แล้วขอบพระคุณพี่สมศักดิ์ดีโหมดครับ เมื่อทุกคนหยิบธนบัตร100บาท อันนี้ขึ้นมาดูครับ ของที่รับก็ต้องหายากคิดถูกต้องครับต้องหายากครับหาง่ายไม่รับซื้อครับเพราะไม่รู้จะรับซื้อไปทำอะไรครับ หยิบขึ้นมาแล้วคุณลองสังเกตครับ นี่คือธนบัตร100บาทรัชกาลที่10ธนบัตรใบนี้ครับมีราคาเล่นหาใบละ 2,000 ถึงใบละ 5,000 บาทหากเป็นเลขสวยใบละหมื่นนะครับหากเป็นเลขสวยใบละหมื่นธนบัตรแบบธรรมดาใบละ 2,000 ถึง 5,000 บาทใครที่พบเจอแบงค์100บาท รัชกาลที่10แบบนี้อยากจะขายดูนะครับ อยากจะขายคุณฟังผมไม่ดีนะ หยิบขึ้นมามีตัวเลขด้านหลังแล้วด้านหน้า มีตัวอักษรคำว่าตัวอย่างแบบนี้ ใบหนึ่ง2,000ถึงใบละ10,000ใครมีนะครับ อยากจะขายติดต่อผมมานะครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอนะครับ ส่งรูปของคุณมาประเมินราคานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับ พระเครื่องพระบูชา มีอยากจะขาย add ไลน์ ID มาได้ครับ วันนี้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ